สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะคุณถามแนะนำตัวหน่อยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะยดานะคะยดานลินยาค่ะ
ค่ะ แทนค่ะ แทนดวงแก้วค่ะ
อืมเป็นไงบ้างกับการได้ชิมลางซีรีส์ sapphic ดีกว่าค่ะความรู้สึกญดาก่อนดีกว่าค่ะ
อืม ได้ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยแบบว่ามาลงสนามแบบ
อืม
sapphic นี่ก็เป็นเรื่องแรกเลย แล้วก็ได้เล่นคู่กับแทนด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นผลงานที่แบบได้เจอกันครั้งแรก
อืม ค่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆอ่าเหมือนแบบเราปกติเราจะเล่นคู่กันแบบหญิงชายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
อันนี้ก็แบบมาเล่นคู่หญิงหญิงเรื่องแรก ก็น่ารักดี
นี่คิวๆเนาะ
คิวๆ
น้องแพนเป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็จริงๆดีใจที่ได้มาเล่นกับญดา
เออ
แล้วก็ได้มาเล่นแบบ sapphic เป็นเรื่องแรกเลยเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านั้นก็มีแบบติดตาม
ค่ะ
sapphic มาบ้าง แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจอยากมาลองดู
อืม
ก็เลยดีใจมากๆที่แบบได้มาเล่นกับญดาค่ะ
อยากทราบที่มาที่ไปของ Play Park ดีกว่าเริ่มจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงคะ
จุดเริ่มต้นก็คือเหมือนเขาเนี่ยเป็น ซี อี โอ เป็นประธานบริษัท
อืม อ่า
แล้วเขาก็เหมือนแบบอยากที่จะมา take over ที่สวนสนุกที่หนูเนี่ยทำงานอยู่ค่ะ
อ่ะ
เป็นผู้จัดการสวนสนุกอยู่ เพราะว่าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนั้นน่ะไปทำเป็นโรงเรียนติวเตอร์
ค่ะ อ๋
อืม
ใช่แล้วก็คือมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนสองคนที่อยู่กันคนละโลกเลยอ่ะต้องมาเจอกัน
อ
แต่ว่ามาเจอกันในสถานการณ์ที่แบบอาจจะไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่
อืม
อืมที่จะมาเอาพื้นที่เรา
เราคือกลับมาเทคโอเวอร์เขาอยู่เดิมเลยเหรอแทนค่ะยังไงคะ
เรา
ที่จะมา take เรา
เออว้ายเทคโอเวอร์ที่หรือเทคโอเวอร์คนคะ
ตอนแรกตอนแรกเทโอทีค่ะ
ที่ที่ ตอนแรก
เออ
ตอนหลังก็ไม่แน่ใจค่ะ
เหมาให้หมดเลย
เหมาให้หมดเลยใช่
เออ บทบาทดีกว่าบทบาทของแต่ละท่านเป็นยังไงบ้างกับตัวละครในซีรีส์นี้
โอเคซียาน่ารับบทเป็นอิงอิงค่ะอิงอิงก็เป็นผู้จัดการสวนสนุกเป็นไรเดอร์สาวแล้ว
ค่ะ
ทำหลายอาชีพ
ก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย
โอ้
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเหมือนแบบต้องเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วต้องแบบดูแลตัวเองแล้วดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็เลยทำให้แบบเขาต้องดิ้นรนต่อสู้นิดนึงในชีวิตแล้วก็
อืม
มาเจอกับแทนที่คุณเป็นใครคะเนี่ย
อืม
อืม
แทนค่ะรับบทเป็นลิลินค่ะก็คือลิลินเนี่ยเขาจะเป็นนักธุรกิจจะเป็นคนเหมือนขยันทำงานตั้งใจทำงานแล้วก็จะเป็นคนที่เหมือนมีระเบียบแบบแผนในชีวิต
ค่ะ อืม
เวลาที่ตั้งใจก็จะตั้งใจทำแล้วก็เหมือนเป็นคนที่เหมือนมีไหวพริบแล้วก็ไม่โดนคนหลอกง่ายๆค่ะแต่ว่าจะโดนเขาหลอกไหมก็ไม่แน่ใจ
อืม เฮ้
เราอาจจะรู้ทันค่ะเป็นคนแบบเรารู้ทัน
ย เป็น perfectionist เลยไหมคะแบบตัวละครนี้
เป็นประมาณนั้นเลยค่ะเหมือนเขาอยู่ในกรอบที่เหมือนพ่อวางไว้ให้ตั้งแต่เด็กเลยเหมือนแบบตั้งใจเรียนตั้งแต่เด็กพอโตมาก็ตั้งใจทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ แปลว่าสองคนนี้ค่อนข้างแตกต่างกันคนละขั้วเลย
ใช่ขั้ว
แต่
อืม
บวกขั้วลบ
ว่า อิงอิงก็จะมีการตั้งใจทำงานเหมือนกันแต่ว่าเขาก็เป็นคนสู้ชีวิต
อืม ค่ะ
คนหนึ่งทำหลายอาชีพ
แค่เติบแค่เติบโตกันมาคนละ
อืมคนละคนละเส้นทางอืม
เส้นทาง อืมแล้วคิดว่า character ที่เราได้รับมันมีความแตกต่างหรือเหมือนเรามากน้อยแค่ไหนอะ เนี่ยนะคะ
อืม เหมือนยดาตรงที่ว่าทำงานหนักเหมือนกันนะ
เอออันเชื่อเลยอะ
ทำงานหนักค่ะแล้วก็แบบเป็นคนที่ค่อนข้างมองโลกในแง่ดีเพราะว่าแบบอิงอิงอ่ะจริงๆเจอแบบเรื่องราวในชีวิตเขาแบบค่อนข้างหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขายังแบบรู้สึกว่าข้างหน้ามันยังมีแสงสว่างยังมีโอกาสเสมออะไรเงี้ยซึ่งค่อนข้างตรงกับ
ครับ อืม
mindset ของหนูตรงที่ว่าหนูเป็นคนแบบค่อนข้างมองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่บวกมากๆค่ะ
อืม แล้วมีบทไหนที่ตรงกับแทนบ้างไหมคะ
แทนว่าบุคลิกของตัวลิลินจะมีความคล้ายแทนด้วยความที่ลิลินเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยมากเวลาเขาคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความนิ่งๆซึ่งมันก็ค่อนข้างคล้ายแทนเพราะว่าแทนแทนจะเป็นคนคิดมากกว่าที่จะแบบแสดงออกมา
ค่ะ อืม
แล้วก็
อืม
แต่ว่าต่างกันตรงที่ลิลินจะมีความเหมือนแบบ รู้ทันคนแล้วก็มีเล่ห์เหลี่ยมมากกว่า
เออแปลว่าเราไม่รู้ทันคนเหรอคะแทนค่อนข้างเสียรู้
ค่ะ เราไม่ไม่น่ามีเล่ห์เหลี่ยมเท่าลิลิน
อ่าเราเหลี่ยมไม่เท่าแล้วกัน แปลว่าเราก็ ทำการบ้านกับตัวละครนี้ไม่ค่อยยากมากถูกไหมคะ
ก็ใช่ค่ะจริงๆมันน่าจะเป็นเรื่องการทำงานร่วมกันมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นเรื่องแรกก็จะมีแบบไปเวิร์กช็อปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
หลายครั้งอยู่
เป็นไงว่างตอนเวิร์กช็อปด้วยกัน ขอทราบบรรยากาศนิดนึงนะคะ
ดีค่ะสนุกเหมือนเราได้เข้าหลายบทเนาะ
ครับผม
เหมือนหลายซีนมันมีแบบหลายอารมณ์ที่เราต้องฝึกเข้าด้วยกันทั้งซีนแบบ comedy ซีนทะเลาะซีนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูแบบฝึกกันหลายๆบทแล้วก็ทำให้เหมือน จูนกัน connect ติดกันมากขึ้นเนาะ
อืม
ด้วยความที่เรื่องเนี้ยมันมี love scene อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยต้องแบบเหมือนต้องละลายพฤติกรรมต้องเชื่อใจกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบมีการเวิร์กช็อปกัน เยอะพอสมควร
อืมในฐานะที่เราก็เป็น นักแสดงทั้งคู่มันมีจุดยากกว่า ซีรีส์ทั่วไปไหม sapphic พอเราได้ลองชิมลางแล้วอย่างเงี้ย
หมายถึงยะเหรอ
ใช่ทั้งคู่เลยค่ะ
อ๋ออ่ะแทนตอบก่อน
แทนว่า อาจจะมีความที่แทนว่ามันสนุกแล้วก็ทำให้คนที่ดูได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของ
ค่ะ อืม
ซีรีส์ทั่วไปกับซีรีส์ sapphic
ค่ะ
ซึ่งแทนรู้สึกว่าการที่ผู้หญิงกับผู้หญิงมันมาเล่นด้วยกันอะมันเป็นอะไรที่เป็นเคมีที่น่ารักมากๆแล้วมันเป็น
อ่า
มันเป็นอีก feeling หนึ่งอะเนาะมันเป็นแบบเคมีที่ทุกคนดูไปแล้วแทนว่าทุกคนจะแบบมีความสุข
อืมอืม อืมยิ้มตามได้ทุกซีน
อืม เหมือนเหมือนเพราะว่า เราจะเข้าใจกันได้มากกว่าในแบบบางมุมมองที่ซีรีส์ทั่วไปอาจจะแบบไม่มีค่ะ
ตอนได้
คิดว่าอย่างนั้น
มันก็เห็นด้วยนะคะด้วยความที่แบบว่าเป็นหญิงๆอะไรเงี้ยอาจจะมีความแบบใกล้ชิดกันมากหน่อยแล้วก็แบบ
อืม
skinship กันบ่อย
ค่ะ
เพราะว่าความเป็นความเป็นเพื่อนสาวอะเนาะอืม
อืมมีตรงไหนที่เรามองว่าเป็นความท้าทายไหมฮะ พอได้ลอง
ความท้าทายก็มีมันมีอยู่แล้วแหละกับทุกเรื่อง
เช่นเช่น
เช่นเหรอคิดว่าน่าจะฉากที่มันเป็นฉากแบบต้องเข้าด้วยกันแล้วมันเป็น love scene แหละเพราะว่า
เออ
เพราะว่าคนเยอะ
เออ
สำหรับแทนท้าทายเกือบทุกเกือบ
มันจะมีความเขินอะไรอย่างเงี้ย
เกือบทุกอย่างเลย
ทุกอัน
อืม
อืมตรงไหนบ้างที่เรามองว่าแบบว่ามันท้าทายสำหรับแทนที่สุด
ท้าทายที่สุดคงเป็นซีนอารมณ์ค่ะ
อืมอืม
อืม
เพราะว่ามันเป็นค่อนข้างเป็นซีนที่สำคัญแล้วมันมีหลายหลากหลายความรู้สึกเหมือนมันค่อนข้างซับซ้อนทางด้านอารมณ์ซึ่งเราต้องเข้าใจแล้วก็ต้องถ่ายทอดมันออกมาให้ทุกคนแบบเข้าใจด้วยก็
อืม
ค่อนข้างท้าทายอยู่แล้วก็การทำอารมณ์ก่อนเข้าฉากเนี่ยก็ท้าทายอยู่ค่ะต้องเหมือนมีสมาธิตลอดเวลา
อ่ะ เราหลุดเราหลุดง่ายยากไหมพอเราแตะเข้าถึงอารมณ์นั้นแล้ว
ขึ้น มันแล้วแต่วัน <laughs> บางวันก็อาจจะมีสมาธิบางวันก็อาจจะแบบยากขึ้นมา
<laughs> เออ อืม
อืม
แปลว่าซีรีส์นี้ก็คือแบบอุดราม่าหนักไหมบทเรามากเลย
ไม่หนักไม่หนักมากแทนว่าทุกคนดูเราสนุกเป็น
เออไม่หนักมาก
feel romantic comedy มากกว่า
อืมแต่ความท้าทายของญดาเห็นว่าเป็น love scene
อืม
ทำไมล่ะคะ
คือด้วยความที่ love scene เรื่องเนี้ยมันมีค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วมันก็มีหลายเลเวลด้วย แล้วด้วยความที่เราเองเย้าว่ายังไม่เคยเล่นแบบใกล้ชิดกับใครแบบหลายฉากหลายซีนขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วพอมีคนอยู่ในกองถ่ายเยอะอะไรเงี้ยมันก็เขินเป็นอืมก็เขินนะคะ
เขิน มีบ้างไหมบอกเอ้ยออกไปก่อนได้ไหมคะ
มีม
ไม่ได้ไม่ได้
ี มีมีก็ก็อยากให้ทีมงานอยู่หน้าเซตเฉพาะเท่าที่จำเป็นอะไรเงี้
อ่า
อืม
ยแบบถ้าเกิดเป็นฝ่ายอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยค่ะก็แบบว่ารบกวนเขานิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
ใช่แต่ว่ากองก็คือ safe ดีมาก
เพื่อความสบายใจของนักแสดง
อืม อ่ะ
อืม
ก็เป็นแค่ช่วงแรกๆใช่ไหมหลังๆเป็นไงบ้าง
เป็นทั้งเรื่อง
<laughs> เขาบอกเขินทั้งเรื่องไปหน่อยนะไม่ไม่มีความแบบชินนิดนึงหรอ
เขิน ไม่ชินนะ
เพราะว่ามันแทนว่าซีน love scene มันมีหลายเลเวลหมายถึงมันมีหลายรูปแบบในเรื่องค่ะมันไม่ใช่แบบซ้ำๆเนาะหมายถึงแบบ
ค่ะ ว้าว เออ
อืมก็เลยเป็นอะไรที่แบบใหม่ๆแล้วเราก็จะเขินกันตลอดเวลา
เลิศๆเลยล่ะ
อาจจะ
เวลาอยู่ในกอง
ไม่แปลกใจว่าทำไมยดาเขินไปตลอดเวลาแปลว่าสำสำหรับยดาคือเรื่อง love scene คือท้าทายแปลว่าแทนไม่ท้าทายเหรอคะไอ้ยังไงเอ่ย
ท้าทายค่ะเพราะว่าก็เล่นครั้งแรกเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ท้าทายแต่ว่า
คือความรู้สึกแทนในหัวเหมือนเหมือนยำยำแซ่บ
อ๋อ
คือมันมีหลายเรื่อง
อ๋อ
ใช่ค่ะมันมีหลายเรื่องเกินก็เลยแบบยังไม่ทันได้ตกตะกอนว่าเอ๊ะเมื่อกี้นี้คืออะไรนะอย่างเงี้ย
ใช
เออ่ แปลว่า scene เราก็ท้าทายเหมือนกัน
ท้าทายเหมือนกันเป็นครั้งแรกเลยเหมือนกันที่ได้เล่น
ความ อืมความเขินมากน้อยแค่ไหนครับพอได้เข้าคู่กับพี่ยดาแล้ว
<laughs> ก็มากสุดอะค่ะหมายถึงก็มากสุด
<laughs>
<laughs> เพราะว่าคนเยอะอะแล้วเราแบบทำตัวไม่ถูก
เออ
อืม
พอพอเราได้ ลองซีรีส์ sapphic เราเห็นเสน่ห์ของ ซีรีส์แนวนี้อะไรยังไงบ้างไหมคะเสน่ห์ของ
เห็นอะไรนะคะ เสน่ห์
ความเป็นแกร sapphic เนี้ยค่ะอืม
ก็จริงๆแล้วว่ามันมันน่ารักตรงที่ว่าผู้หญิงกับผู้หญิงเวลาอยู่ด้วยกันนะคะมันจะมีความแบบดูแล
อืม
take care ใจใส่กันแล้วมันจะมีบางมุมที่แบบด้วยความที่เป็นผู้หญิงเนอะมันก็จะมี emotional หน่อย
อืม
เธองอนฉันก็งอนอย่างเงี้ย
เออ เพราะปกติจะเป็นเธองอนฉันงอ
เธอ อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้มันอาจจะมีความไม่ยอมกันแบบมีความสู้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในมุมที่เข้าใจกันน่ะก็จะแบบเข้าใจเข้าใจแบบเออรู้นะว่าเขาชอบอันนี้อยากเอาใจเขานั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ เออ อื ม
อืมใช่
มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าความเป็นผู้หญิงอะค่ะมันมีความเข้าใจกันมาก
อืมใช่เห็นด้วย
สำหรับแทนล่ะคะ
เห็นด้วยอย่างที่แทนบอกไปตั้งแต่ตอนแรกเลยแทนคิดว่า
อืม ค่ะ
มันเป็นมุมที่บางทีอาจจะมีแค่มุมที่มีผู้หญิงเท่านั้นที่จะเข้าใจกันละกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
มันเป็นความสบายใจอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
อืม
มีซีนไหนที่เราประทับใจเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
อืม
ของแทนเป็นซีนที่สวนสาธารณะ
อืม
อื
ค่ะ
ม
เพราะว่าตอนที่เราไปถ่ายแทนก็ชอบวันที่ไปถ่ายด้วยแบบ อากาศดีแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น moment ที่เหมือนอยาก save เก็บไว้มันแบบ มันชอบอะเหมือนแบบมันมีความสุขแล้วมันเป็นตอนน่าจะใกล้ๆจบแล้วมั้ง
อืม
อ่า
ไม่แน่ใจ ค่ะ
พูดถึงรายละเอียดไม่ได้เนาะเป็นเป็น
ค่ะ
สปอย
เอาเอาเป็นว่าเป็นซีนในสัตว์สวนสาธารณะ
ไม่อยาก spoil
ใช
แปล่ว่าต้องเป็นซีนที่มันค่อนข้างบวกมากๆถึงขั้นแทนอยากจะ capture เอาไว้ในความทรงจำ
ใช
อื่ ม spoil นิดนึงไหมมันบวกแค่ไหนคะ
มันเป็นเหมือนเรา สบายใจแล้วก็เหมือนเป็น moment ที่เราอยู่กับเขาสองคนนะคะ
เออ เป็นจุดท้ายเรื่องก็น่าจะมีความสุขนะดูแลค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
<laughs> ก็น่าละคะมีซีนไหนประทับใจบ้างไหมคะ
อืม ชอบฉากที่แบบคือวันนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่ฝนมันตกอะไรเงี้ยค่ะแล้วคือจริงๆในเรื่องเนี่ยมันต้องฝนไม่ตกเนาะแล้วเอ่อผู้กำกับเนี่ยก็คือเหมือนแบบต้องปรับให้มันเข้ากับสถานการณ์อะไรเงี้ยมันจะมีฉากที่เราวิ่งตากฝนกันแล้วก็จะเป็นแบบเขาเอาเสื้อมาบังให้อะไรเงี้ยค่ะเออแล้วก็วิ่งเข้าไปในบ้านพร้อมกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออฉากนั้นมันเป็นมันเป็น
อืม อ่ะ โอ้
magic moment นะเหมือนด้วยสถานการณ์ที่ฝนตกเราบังคับอากาศไม่ได้แล้วเราก็แบบปรับเปลี่ยนบทบาทให้มันแบบเข้ากับสถานการณ์ตอนนั้นรู้สึกว่ามันน่ารักดี
อืม เออ
อืม
อ่ะพูดถึงเข้าตัวละครแล้วพอการทำงานร่วมกันหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
แบบพอได้ ทำงานร่วมกันรู้สึกไงบ้างสำหรับแทนในความ
ของแทนแทนรู้สึกแบบ
ความรู้สึก
รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกโชคดีที่เหมือนได้มาร่วมงานกับยาดาเพราะยาดาเป็นคนที่เหมือนแบบ
ค่ะ
มีประสบการณ์แล้วก็เหมือนเก่งอะแล้วเหมือนยาดาก็คือแนะนำแทนได้แล้วก็เหมือนคอย
อืม
support แทนได้ในเรื่องที่แทนแบบไม่ชินหรือไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็ตั้งแต่วันแรกที่มาร่วมงานด้วยกันแล้วอย่างเงี้ยตอนแรกแทนอะกังวลแต่พอมาเจอจริงๆกับแบบยาดาทำให้เหมือนแทน
อ่า
relax มากขึ้นเหมือนแบบ คอยแบบ support กันมากขึ้น
แปลว่าเราก็เป็น safe zone ของเขาเหมือนกันนะคะ
อืมเรารู้สึกว่าอะไรที่เราแบบ support เขาได้เราเราอยากทำให้เราพร้อมทำให้อะไรอย่างเงี้ย
อืมพอได้ร่วมงานกับแทนแล้วเป็นไงบ้างคะยาดา
ก็ดีนะคะเหมือนแบบเขาก็เป็นคนน่ารักเป็นคนง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราอยู่ด้วยเราก็รู้สึกว่าเออเขาแบบอยู่ด้วยแล้วเราก็สบายใจแล้วก็
อืม อืม
เหมือนไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันชวนไปทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปหมดเลย
ค่ะ อืมเห็นว่าเพิ่งไปมาด้วยเมื่อวาเลนไทน์ที่ผ่านมาไปเที่ยวไหนกันมาคะ
ไปไปกินข้าวกันค่ะตรงริมแม่น้
อ่าอุ้ยมีแม่น้ำด้วย
ำค่ะก็คือยาดาอยากไปริมแม่น้
ใช่ค่ะ
เออ
ำ ก็เลยแบบหาร้านให้
แม่น้ำไหนคะ
แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
<laughs> ในกรุงเทพค่ะในกรุงเทพ
<laughs> อืม
อืม
เป็นไงบ้างคะผลตอบรับแฟน
แฟนๆก็ก็แบบว่าเชียร์อยากให้ไปอ
ๆเอีอ
กอืม กดดันละ
<laughs> แผนต่อไปเป็นอะไรนะ อืม
อืมใช่
คิดแล้ว
อืมอ่ะ สุดท้าย มีความคาดหวังยังไงกับ sapphic เรื่องนี้บ้างคะหลังจากจะได้ปล่อยให้แฟนๆได้รับชมแล้ว ทั้งคู่
ก็จริงๆเหมือนแบบตอนที่พวกเราถ่ายทำด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราตั้งใจมากๆแล้วก็ ทุ่มเทกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากที่จะแบบ
ค่ะ
support ซึ่งกันและกันแบบเนี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็ที่เหลือแบบผลลัพธ์จะเป็นยังไงแบบแฟนๆจะรู้สึกชอบไหมแล้วก็แล้วก็แบบรู้สึกยังไงกับซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะก็ก็อยากจะฝากให้แบบเป็นความรู้สึกของแฟนๆเราเนอะอืมเหมือนกับ
แฟนแฟน
อืม
ว่าเราก็ไม่อยากกดดันตัวเองขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกแค่ว่าเราทำเต็มที่ทำดีที่สุดแล้ว
ค่ะ แค่นะคะ
จริงๆก็หวังว่าทุกคนดูแล้วจะได้รับความสุขแล้วก็ข้อคิดดีๆไปจากซีรีส์ค่ะเพราะว่า
อืม
ทุกคนนักแสดงทุกคนทั้งแทนแล้วก็ยาดาผู้กำกับทีมงานแล้วก็ทุกคนเลยก็ตั้งใจทำอย่างดีที่สุดค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบได้รับอะไรดีๆไปจากซีรีส์เหมือนกัน
ค่ะ อืมอ่ะฝากหน่อยดีกว่าจะได้รับชมอะไรยังไงเมื่อไหร่ยังไงบ้างคะทางไหน
นี่เลย ยี่สิบ กุมภาพันธ์
ยี่สิบ กุมภาพันธ์ค่ะเวลาสองทุ่มครึ่งทุกวันศุกร์ค่ะแล้วก็เราจะมี
ว้าว
First Premiere ด้วยวันที่ ยี่สิบ นี้
ก็คือวันที่ ยี่สิบอะค่ะจะมีงานที่พวกเรากับแฟนๆเนี่ยจะได้ไปดูพร้อมกัน
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ยังสามารถซื้อบัตรกันได้นะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์แล้วก็จะมีกิจกรรมร่วมกันด้วยได้ใกล้ชิดกันเลย
อ่า
ไม่ได้มีแค่เราสองคน มีนักแสดงในเรื่องอีกหลายคนเลย
อืม
ใช่ค่ะ มีโชว์พิเศษด้วย
อ่า First Premiere และ World Premiere ด้วย
อาสาธุ
ที่แรกของโลก
ใช่
นะคะ
อยากให้ทุกคนดูกันพร้อมหน้าพร้อมตา
อยากให้ทุกคนได้แบบสัมผัสประสบการณ์ แล้วก็ได้แบบเก็บประสบการณ์ความทรงจำดีๆร่วมกันกับพวกเราค่ะ
อืม
อืมโอเคไงก็ไปติดตามกันกิจกรรมวันที่ ยี่สิบ นี้ นะคะ แล้วก็ฝากน้องๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนทีวีพูลด้วย
ฝากด้วยนะคะ
นะคะอ่ะสุดท้ายมีชื่อด้อมกันหรือยัง
มีแล้วค่ะ
มีแล้วค่ะ
หรอชื่อว่า
Marshmallow ค่ะ
Marshmallow
โอ๊ยทำไมทำไมล่ะทำไมถึงเป็นมาร์ชเมลโล่
Marshmallow
พวกเรา
อันนี้ถามด้วยความไม่รู้
เราสองคนเกิดเดือนมีนาค่ะ เดือนมา
อ้าว
Marsh
มาร์ช
ใช่
Mellow ก็คือพวกเราน่าจะชอบกิน
อ๋อ นึกว่าหมายถึงขาวทั้งคู่ขาวขาวนุ่มๆเหมือนกัน
มันนุบนิบไงค่ะ
เออเผาไฟก็อร่อยนะคะ
เอ้ยเผาไฟก็อร่อย
สุดท้ายอ้อนอ้อนหน่อยดีกว่าอ้อนมาหมีนิดนึงให้
ได
เชิ้ญตามติดตามซีรีส์พวกเรา
โอเคก็อยากอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกหนูนะคะพวกหนูก็ตั้งใจมากๆเลยค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบมาช่วยกันแบบติดแฮชแท็กช่วยกันเทรน
ทิ้งท้าย
X นะคะกับ Play Park อี พี หนึ่งนะคะ
เออรบกวนแทนปิดรายการให้พี่เลยค่ะ
ค่ะก็ <laughs> ค่ะก็
แกล้งน้อง
ฝากปิดรายการด้วยนะคะ
เออ
ฝากอีกรายการ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณทั้งคู่มาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แก